เป็นไงบ้างครับทุกคนอาชีพที่เรา อิสระนะครับไม่มีพันธะอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะมีความสุขไปต่อวันเป็นอย่างนี้เองนะครับ เราไม่ต้องยัดเยียดชีวิตของเราให้ใครนะครับ แล้วค่าเราไม่สำคัญกับใครเราไม่มีค่ากับใครนะครับ เงินเราก็จะเหลือแล้วเราก็จะมีกินมีเที่ยวนะครับสนุกสนานนะครับใช้ชีวิตของเราให้เต็มที่นะครับไม่ต้องมีใครมาบงการชีวิตเรานะครับความสุขอยู่แค่เอื้อมนะครับขอให้ทุกคนจง ทำตามเสี่ยทองนะครับ แล้วก็แบ่งเวลาให้เป็นนะครับในการเที่ยวนะครับเมื่อก่อนเสี่ยทองบ้าแต่งานนะครับทำงานอย่างเดียวแทบไม่มีเวลาเที่ยวเลยครับหรือไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเสี่ยทองจะมาเดินอย่างเงี้ย ไม่มีเลยนะครับส่วนใหญ่จะคิดแต่เรื่องงานคิดแต่เรื่องเงินนะครับ ทำไงก็ได้ให้ได้เงินมากที่สุดนะครับทำไงก็ได้ให้มีรายได้มากที่สุดนะครับทำไงก็ได้นะครับ ให้เงินเข้าบัญชีให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคนนะครับตอนนี้เสี่ยทองจะเริ่มเปลี่ยนทัศนคติแล้วนะครับจากคนเคยเห็นแก่ตัวตอนนี้จะเป็นคน เปิดโลกกว้างให้อิสระกับชีวิตของตัวเองนะครับเพราะอายุปูนี้แล้วนะครับมีโอกาสที่ ไม่รู้จะลาโลกได้วันไหนนะครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ